อคุณลุงแล้วทำการเกริ่นไปแล้วเรียบร้อยว่าต้องการคอมพิวเตอร์ แต่ขอแม่ไม่ได้ เพราะว่าอะไร คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินตกงานนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกแปลเรื่องของ The Rich Uncle กันนะคะ หลังจากที่part แรกเนี่ยเป็น part ที่เราได้ฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์สำหรับเรื่องไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการแปลมาฝึกการแปลกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วการแปลก็ไม่ยาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่บางทีเราไม่รู้คำศัพท์พอไม่รู้คำศัพท์เราก็อาจจะแปลได้ไม่แม่นยำหรือไม่เต็มที่100%อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่เป็นไร เราก็ฝึกเรียนรู้คำศัพท์ไปเรื่อยๆคำศัพท์มันต้องใช้เวลานะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างต้องค่อยๆสะสมเรียนรู้สะสมไปเรื่อยๆนะ ก็จะได้ค่ะ ดูซิว่าลบแบบนี้ได้ไหมปึ้งอ้าวไม่ได้ โอเค วันนี้เราจะมาแปลเรื่อง The Rich Uncle กันนะคะ ใครอยากฝึกอ่านออกเสียงไปฝึกร่วมกันกับ part แรกนะคะ มีวิดีโอลงไว้ทั้งในรูปแบบของ TikTok หน้า Facebook แล้วก็ในหน้าของอะไรนะ <laughs> ลืม YouTube ด้วยค่ะ โอเค ใบงานมีเขาเรียกว่าอะไรนะ แคปหน้าจอไว้ส่งเป็นรูปภาพไว้ให้แล้วอยู่ในหน้าเพจนะคะ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาฝึกแปลด้วยกันนะคะ พร้อมไหมจ้า พร้อมกันไหม มีวิดีโอลงไว้ทั้งในรูปแบบของ โอเคปิดเสียงก่อนสามารถที่จะกดเข้าลิงก์ใน Google Meet ได้นะคะ รหัส MDRJSID แล้วก็ AOC นะคะ เข้ามาร่วมตอบร่วมช่วยกันแปลได้เลยนะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็น real time มากขึ้น อันนี้มันไลฟ์มันจะมีช่วง relay เวลาถามแล้วตอบหรือเวลาตอบ มันก็เลยอาจจะช้าไปกว่าปกตินะคะ โอเค มีใครอยู่กับครูเราบ้าง นะคะเข้ามาร่วมตอบร่วมช่วยใช่เลยโอเคค่ะ ไปเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยเวลาที่เราแปลในภาษาอังกฤษนะคะ หลักการแปลมันก็จะคล้ายๆกับเวลาที่เราพูดหรือเขียนภาษาไทยนี่แหละค่ะ มันก็จะเริ่มในประโยคเขาเนี่ยก็จะมีประธานแล้วก็มีกริยาแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการแปลก็จะเรียงไปแบบนั้นเลยค่ะ เรียงประธานแล้วก็เรียงกริยาไปด้วยนะคะ แต่ว่าความต่างของภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษก็คือว่าเขาเนี่ยจะเรียงเอาตัวขยายไว้ด้านหน้า แล้วก็คำนามที่เขาขยายหรือตัวที่เขาขยายเอาไว้ด้านหลัง เช่นคำว่าครูตุ๊กสวย ภาษาอังกฤษก็จะเป็นสวยครูตุ๊กประมาณนี้ค่ะ เขาจะเรียงสลับกันเนาะ มีอะไรอีกอะคอมพิวเตอร์มาเครื่องใหม่ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นใหม่คอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ เขาจะเอาคำขยายมาไว้ด้านหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลคำที่มันมีขยายนะคะ เราก็จะแปลจากข้างหลัง เราย้อนกลับมาข้างหน้า แต่ใดๆเลยเวลาแปลประโยคเราจะตามหา เราจะเริ่มจากประธานแล้วก็ตามด้วยกริยานะคะอ่ะไปเริ่มเลย ก่อนอื่นเลยก็คือ เราจะมองเห็นจุด full stop ก่อนนะคะ ถ้าเห็นจุด full stop นั่นคือสัญลักษณ์ของการจบประโยคแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะโฟกัสที่ข้างหน้าของจุด full stop นะคะ เช่นอันแรกเขาบอกว่า Alvin wants Alvin ก็คือ Alvin เป็นชื่อคนเนาะ want แปลว่าอะไรคะได้บ้าง ต้องการAlvin ต้องการค่ะ ต้องการอะไรเอ่ยอ่ะ new laptop laptop เจอไปแล้วเนาะ ครั้งที่แล้ว laptop ก็คือคอมพิวเตอร์อยู่นี่นะคะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ เครื่อง new แปลว่าใหม่ เราก็แปลออกมาได้เป็น Alvin ต้องการคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ จบแล้วง่ายป่ะหนึ่งประโยค ต่อไปค่ะ เริ่มตั้งแต่ his parent ไปจนถึง job จุด full stop อยู่นี่นะคะ เริ่มเลย ประธานของเขาก็คือ his parents parents ที่แปลว่า พ่อและแม่นะคะ เราเรียกรวมกันว่าพ่อแม่ his เป็นตัวขยายค่ะ มันอยู่ข้างหน้าก็จริง แต่เราจะแปลทีหลัง โดยที่ his แปลว่าของเขา ผู้ชาย his parent รวมกันก็คือพ่อแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ poor poor เราแปลไปแล้วก็แปลว่าจน พ่อแม่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่เป็นคนที่จน though แต่ว่าค่ะ แต่บ้านเราจะพูดว่าแต่ว่าเป็นคำแรกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะเขาเรียกว่านะ เป็นคำคั่น เป็นคำขัดแย้ง แสดงความขัดแย้ง เป็นคำเชื่อมค่ะ เชื่อมแบบขัดแย้งแปลว่า แต่ว่าเขาเนี่ยต้องการแล็ปท็อปเครื่องใหม่ แต่ว่าพ่อแม่ของเขาทำไม จนนะคะ ประโยคถัดไปเอาเมื่อกี้มองผิดมันจุดตรงนี้นะคะ ต่อไปจุดอีกจุดหนึ่งจะจุดตรงนี้นะคะ his mom mom คือแม่ his เป็นตัวขยาย เพราะฉะนั้นเราแปลทีหลัง his mom ก็เลยแปลว่า แม่ของเขานะคะ recently แปลว่าเมื่อไม่นานนี้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยคุณแม่ของเขาเนี่ยค่ะ lost her job lost ปกติจะแปลว่าทำหายหรือสูญเสียนะคะณที่นี้มากับคำว่า job ที่แปลว่างาน lost her job สูญเสียงานบ้านเราเรียกว่าตกงานนะคะ แม่ของเมื่อไม่นานมานี้แม่ของเขาอะตกงานมีคำขยายคือคำว่า her ค่ะ ตกงานของหล่อนค่ะ her แปลว่า ของหล่อน เมื่อกี้เจอ his ไปแล้วนะ รอบนี้เจอ her นะคะ แม่ของเขาเนี่ยตกงานของเขาค่ะ ต่อไปเริ่มตั้งแต่ his ตัวนี้นะคะ ไปสิ้นสุดที่ตรงนี้ค่ะ จุด full stop ของเราอยู่ตรงนี้นะ อ่ะปากเริ่มแปล his dad คำนี้เราต้องคุ้นชินแล้วเนาะคำว่า his ค่ะ ไปเจอกับคำว่า dad dad แปลว่า พ่อ พ่อยังไงขยายด้วย his ก็คือพ่อของเขา recently คืออะไรนะ เมื่อไม่นานมานี้รวมกันก็เลยเป็นเมื่อไม่นานมานี้เนี่ย คุณพ่อของเขาก็ทำไมคะ quit quit เป็นกริยาของเรา quit แปลว่าลาออกเนาะเมื่อกี้เราจบไปแล้วด้านล่าง คุณพ่อเมื่อไม่นานมานี้คุณพ่อของเขาก็ทำไมคะ quit his job ลาออกจากงานของเขาเหมือนกันค่ะ เราเริ่มเจอคำซ้ำๆแล้วนะคะคำซ้ำๆเรามาแปลได้เนาะ ต่อไป Alvin ค่ะ knows ศัพท์ใหม่ know แปลว่า รู้หรือรู้จักก็ได้ค่ะ ประธานคือ Alvin กริยาคือ know ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราแปลเราก็เลยจะแปลจากประธานไปหากริยาเนาะ เลยแปลว่า Alvin know that ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมนะคะ that ที่อยู่ตรงกลางประโยคนะ เขาอาจจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมก็ได้นะคะ ถ้าทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมจะแปลว่าว่าค่ะ เขาเนี่ย Alvin เนี่ยเขารู้ว่าว่าอะไร he แปลว่าเขาที่เป็นผู้ชาย Alvin เขารู้ว่าเขาเนี่ย can ask ค่ะ can ก็คือไม่สามารถ ask คือถามหรือขอ ask มีสองความหมายนะคะ ask แปลว่าถามก็ได้ หรือขอก็ได้ค่ะ ข้อนี้จะแปลว่าขอค่อนข้างชัดเจน เพราะมากับคำว่า for ค่ะ สรุปเลยก็คือว่าคำว่า ask for แปลว่า ขอค่ะ เขารู้ว่าเขาเนี่ย can't ไม่สามารถที่จะขอคำนี้เราเจอไปแล้ว his parent ก็คืออะไรนะ พ่อแม่ของเขาได้ เขารู้ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะหาเออที่จะขอพ่อแม่ของเขาได้ค่ะ ขออะไรอะนี่มาอีกแล้วค่ะจำได้ยัง ขอคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ได้นั่นเอง ประโยคถัดไปเริ่มต้นตั้งแต่ he ตัวนี้ค่ะ ไปจนถึงจุด full stop ตัวนี้นะคะ He แปลว่าเขาผู้ชาย decides แปลว่าตัดสินใจ เขาก็เลยตัดสินใจ to ตรงนี้เป็นตัวเชื่อมเป็นเชื่อมเหมือนกันนะคะกริยากับ to แปลว่าตัดสินใจที่จะมันเหมือนกริยาเชื่อมกริยาไหมนะคะตัดสินใจที่จะ ask ก็คือ ขอเมื่อกี้เจอไปแล้วขอกับถามและทีนี้ก็คือตัดสินใจที่จะขอขอใครคะ his rich uncle Todd เอาแค่นี้ก่อนนะ his rich uncle uncle ความหมายคือลุงนะเหมือนเราเขียนไปแล้วปะอยู่นี่ค่ะ uncle คือลุงนะอาก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นเพศชายนะคะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะขอคุณลุงนะที่นี้เราสมมติว่าเป็นคุณลุงแล้วกันนะ คุณลุงที่ rich คือบอกแล้วว่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษต่างกันตรงนี้ค่ะ เราจะแปลจากคำนาม uncle ไปหาตัวขยายไปหาตัวขยายค่ะ ก็เลยจะแปลว่าคุณลุงที่ร่ำรวยของเขานั่นเอง เริ่มจากตรงนี้นะคะ ลุงที่ร่ำรวยของเขามีตรงนี้ค่ะเป็นชื่อ ลุงคนนั้นมีชื่อว่าทอดนั่นเองนะคะ ลุงตอดต่อไปเริ่มที่ he ค่ะ เป็นประธานของเรา ไปจนถึงจุด full stop ตรงนี้ค่ะ เขาก็เลยบอกว่า he ที่แปลว่าเขาผู้ชายเนี่ยค่ะ ก็เลยทำการ drives drive แปลว่าอะไร drives ขับนั่นเอง ขับค่ะ ขับรถขับ over ค่ะ drive over ก็คือขับไปยังนะคะ over ปกติจะแปลว่าเหนือก็ได้นะ แต่ drive over มาด้วยกันจะแปลว่าขับไปที่ที่ใดที่หนึ่ง drive over ขับไปที่นะที่ขับไปที่ไหน Todd's house มี apostrophe s ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า apostrophe s นะคะ ไม่ใช่ is นะ แปลว่าของ เขาเรียกว่าเป็นคำแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ เวลาแปลเราจะแปลจากข้างหลังย้อนไปข้างหน้า ข้างหลัง house ที่แปลว่า บ้าน ตอดก็คือลุงตอดเมื่อกี้ ลุงทอดเมื่อกี้นั่นเองนะคะ รวมกันเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน Todd's house รวมกันเลยแปลว่าอะไร บ้านของแปลจากหลังไปหน้า บ้านของลุงตอดค่ะ ทีนี้เราแปลทั้งประโยคก็เลยจะได้ว่า เขาขับรถไปยังที่บ้านของลุงตอดนั่นเองค่ะ ยังไม่จบ เริ่มต้นประโยคที่คำว่าตอดค่ะ ประธานของเรากริยาคือ is เนาะ แล้วก็จบที่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่า Todd's house is beautiful ที่แปลว่าอะไรเอ่ย เหมือนเดิมค่ะ มี apostrophe s มาแสดงความเป็นเจ้าของแปลจากด้านหลังย้อนไปหาด้านหน้า Todd's house เลยแปลว่าบ้านของตอดเขาทำไมคะ beautiful แปลว่า สวย บ้านของตอดเนี่ยสวยนะ ประโยคถัดแบบประโยคถัดไปค่ะ It has three story เริ่มประธานของเราคือ it นะคะ แล้วก็ไปเจอจุด full stop ตรงนี้จบประโยคค่ะ It has three stories แปลว่า it คืออะไร มัน เป็นคำแทนนะคะ เป็นสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์ สิ่งของ สิ่งไม่มีชีวิตที่มีเพียงแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งเดียวหนึ่งอันนะคะ it ก็คือมัน has แปลว่า มี มันมี มีอะไร three stories stories ก็คือชั้นแปลว่าชั้นได้นะคะ มันมีอยู่ทั้งหมด three คือ 3 มีอยู่ทั้งหมด 3 ชั้นด้วยกันค่ะ ต่อไป there is มีอีกแล้วค่ะ There is a chandelier มาจนถึงนู่นเลยค่ะ จุด full stop อยู่ตรงนู้นนะคะ There is แปลว่า มี มีอะไรเอ่ย chandelier โคมไฟระย้า a a a เออ a อะแปลว่าหนึ่งนะคะ a an a n แปลว่าหนึ่งทั้งคู่ หรือใครออกเสียงว่า a n ก็ได้นะคะ มันจะมีความหมายแปลว่าหนึ่งณที่นี้ก็เลยแปลว่า มีโคมไฟระย้าหนึ่งอัน ยังไม่จบ on บอกตำแหน่งค่ะ แปลว่าบน มีโคมไฟระย้าหนึ่งอันอยู่บน ceiling ค่ะ ceiling ก็คือเพดาน เหมือนนอหนูเลย ตอนนี้เราเจอคำว่ามีสองอย่างเนาะ คือคำว่า has กับคำว่า there is ถ้าภาษาไทยเนี่ยเขาแปลเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แต่การใช้งานในภาษาอังกฤษน่ะไม่เหมือนกันนะ has แปลว่ามี แต่แปลว่าใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นเจ้าของของบางสิ่งบางอย่าง ฉันมีรถ ฉันเป็นเจ้าของรถ ฉันมีกุญแจ ฉันเป็นเจ้าของกุญแจ หล่อนมีเงิน หล่อนเป็นเจ้าของเงิน อันนั้นใช้ has กับ have ได้นะคะ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ have has ที่แปลว่ามี ใครเป็นเจ้าของอะไร ใช้ have has นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึง there ฮัลโหล ฮัลโหล คุณครูมาหรือยังคะ อ้าว
Test test
อย่าบอกนะไม่มีเสียงอีกแล้วนะ
เขารู้ว่าเขาเนี่ย can't ask ค่ะ can't ก็คือ
โอเคตกใจ
ไม่สามารถ ask ว่า and ก็ได้นะคะ มันจะมีความหมายแปลว่า
โอเค กลับมาแล้วค่ะ ทดสอบเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงหายอีก Test test ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงครูยังอยู่ไหมคะ ครูยังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะ หรือครูหลุดไปแล้วนะ ฉันยังอยู่หรือเปล่านะ โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ก็กลับมา โอเคค่ะ ไปดูกันต่อว่าแล้วเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นยังไงต่อไป เขาเนี่ยจะได้คอมพิวเตอร์ตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ ทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นอะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปิดเสียงโอเคค่ะ ไปต่อค่ะ เขาบอกว่าเริ่มต้นที่ there ตรงนี้เอาทำไมเสียงกระตุกล่ะ ปิดอันนี้ก่อน there are นะคะ ตั้งแต่ there are มาจนถึงตรงนี้เลยค่ะ จุด full stop ของเรา ไปเริ่มที่ there are เราคุ้นเคยแล้วว่า there are แปลว่ามีณที่นี้ใช้ are ด้วยแสดงว่ามีหลายสิ่งเลยนะคะ there are ที่นี้ก็ไปดูต่อ there are อะไร expensive แปลว่าแพงค่ะ painting ก็คือภาพวาดนะคะ เวลาเราแปลเราแปลว่าภาพวาดแพงหรือแพงภาพวาด ภาษาไทยต้องเป็นภาพวาดแพงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแปลจาก painting ไปหาคำว่า expensive ค่ะ มันก็เลยจะได้เป็นมีภาพ
เป็นกริยาของเรา quit แปลว่าลา
มีภาพวาดราคาแพง all over ค่ะ all over แปลว่าทั่วค่ะ มีแบบทั่ว ทั่วอะไรคะ the place สถานที่เลยค่ะ ณ ที่นี้สถานที่ที่กำลังพูดถึงก็คือบ้านของทอนส์นั่นเองนะคะ มีรูปภาพราคาแพงๆเนี่ยเยอะแยะเต็มบ้านเขาไปหมดเลยค่ะ ยังไม่จบค่ะ there เริ่มต้นที่ตรงนี้นะคะ และไปจบที่ตรงนี้ค่ะ อ่ะไปเริ่ม มาอีกแล้วตรงนี้คืออะไร มีอะไรคะ five bedrooms bedrooms คือห้องนอน ห มาพร้อมกับ five ที่แปลว่า 5 มีห้องนอนอยู่ทั้งหมด 5 ห้องนะคะ and แปลว่า และมีห้องนอนทั้งหมด 5 ห้อง แล้วก็มี four bathroom ด้วย เมื่อกี้ bedroom ห้องนอน bathroom คือห้องอาบน้ำนะคะ หรือห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำมีทั้งหมดกี่ห้อง four four แปลว่า 4 นะคะ มีห้องน้ำ5ห้อง มีห้องอาบไม่ใช่พูดผิด มีห้องนอน 5 ห้อง มีห้องน้ำอยู่ตั้ง 4 ห้องนะรวยมาก ต่อไปค่ะ เริ่มที่ประธานของเราอยู่ที่ Alvin นะคะ และไปจบที่ตรงนี้ ก็จะได้เป็น Alvin wish wish ก็คือหวังค่ะ Alvin เออ Alvin เขาหวัง หรือเขาอยากจะ หรือเขาปรารถนาก็ได้นะคะ ปรารถนาเขาปรารถนาว่าเขาเนี่ย could ก็คือสามารถ สามารถที่จะ live live แปลว่า อาศัย there คือที่นั่น เขาหวังว่าหรือเขาปรารถนาว่าเขาเนี่ยจะสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้นะคะ จบแล้ว ยังไม่เจอลุงเลย เพิ่งไปถึงบ้านลุงเอง แล้วก็บรรยายลักษณะบ้านลุงดูรวยมากนะคะ ต่อไปค่ะ ได้เจอลุงแล้ว เขาบอกว่า Todd เนี่ย offer ประธานคือ Todd นะคะ แล้วจบที่ตรงนี้ค่ะ จุด full stop อ่ะไปเริ่ม เขาบอกว่า Todd เนี่ยทำการ offer offer เจอไปแล้วแปลว่าอะไรนะ เสนอ เสนอ นอหนู เสนอ him ก็คือเขาค่ะ เสนอเขา เสนออะไรให้เขานี่ค่ะ something something แปลว่าบางสิ่งบางอย่าง to eat ค่ะ eat แปลว่ากิน เสนอบางสิ่งบางอย่างให้เขากินค่ะ การเรียงประโยคมันแปลกๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมทีหลัง ดอกจันไว้ก่อน เออเขาทอสเนี่ยก็เลยเหมือนเสนอว่าเออกินอะไรไหมเสนอบางอย่างให้เขากินค่ะ ต่อไป Alvin say ค่ะ ค้างที่ตรงนี้ก่อนนะคอมมาค่ะ Alvin เขาทำการ say say แปลว่าพูด Alvin ก็เลยพูดว่า no thanks no ก็คืออะไร ไม่ thanks คือขอบคุณ เป็นวิธีการปฏิเสธนะคะ ที่สุภาพด้วย no thanks ไม่ครับ ขอบคุณ เวลามีใครเสนออะไรให้เรานะคะ เราใช้สำนวนนี้เลย no thanks แต่ถ้าเราต้องการจะรับของของอันนั้น เราจะใช้คำว่า yes please นะคะ อันนี้เขาปฏิเสธ no thanks ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณ เพราะว่าอะไร I already ate I ก็คือฉัน ate ก็แปลว่ากิน แต่เป็นการกินเมื่อไหร่ ในอดีตค่ะ กินในอดีตก็คือกินมาแล้วจากบ้าน กินผ่านไปแล้วประมาณนี้ค่ะ already แปลว่าแล้ว แปลทีหลังเลย ฉันกินแล้ว I already ate นะคะ ในภาษาไทยเนี่ยบ้านเราจะไม่มีกริยาจะไม่มีการผันตามช่วงเวลา ถ้าเรากินปัจจุบัน กินอดีตหรือกินอนาคตเนี่ยเราก็จะยังคงใช้คำว่ากิน แต่ในภาษาอังกฤษนะคะกริยาของเขาหรือคำแสดงท่าทางนะคะจะมีการผันไปตามช่วงเวลา หรือที่เขาเรียกกันว่า tense ทั้ง 12 tense นั่นเองคำว่า tense ก็คือการบอกช่วงเวลาค่ะ อ๋อ ตอนนี้ที่เขากำลังพูดเนี่ยคือช่วงเวลาปัจจุบันนะ อ๋อ ถ้าใช้คำว่า ate เนี่ย อ๋อ เขากำลังเล่าเรื่องที่มันจบไปแล้วนะ ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ต่อไป เขาบอกว่าไม่กินจ้ะ เออ ไม่ครับ ขอบคุณ เพราะว่ากินมาแล้ว ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่ตอสเนาะ มาจนถึง coming ตรงนี้แหละค่ะ ตอสก็เลยทำการ ask ask มาอีกแล้วค่ะ ask แปลว่าอะไรนะ ถามกับขอ ตอสก็เลยถามนะที่นี่คือถามค่ะ him มาอีกแล้ว him แปลว่าอะไรนะ เขา ตอสก็เลยถามเขาค่ะ why แปลว่าทำไมนะแปลภาษาอังกฤษแปลแบบเป๊ะๆเรียงลำดับได้เลยทำไม เอ๊ะ he is coming he ก็คือเขา coming ก็คือมา เอาอันนี้ไม่ตรงแล้วคำว่าทำไม ถ้าเรียงตามภาษาไทยเนี่ยทำไมจะมาอยู่ด้านหลังค่ะ แปลว่ารวมกันทั้งประโยคก็เป็นว่าทอดถามเขาว่าเขาเนี่ยมาทำไมทำไมไปอยู่ด้านหลังล่ะ ต่อไปประธานของเราคือเอลวินค่ะ ไปจบที่คำว่า say Elvin does not know ค่ะ does not แปลว่าไม่ know แปลว่ารู้ รวมกันก็คือเอลวินเนี่ยไม่รู้ to say say คืออะไรเมื่อกี้จะไปแล้ว พูดว่าจะพูด what แปลว่าอะไรเอลวินน่ะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี จะพูดยังไงดี he เริ่มต้นที่ he ค่ะ ไปสิ้นสุดที่จุด full stop ตรงนี้เลย ก็จะเป็น he ก็คือเขา does not แปลว่าไม่ want เจอไปแล้วต้องการรวมกันเป็นเขาไม่ต้องการ to เจอไปแล้วเหมือนกันเป็นตัวเชื่อมกริยากริยาเชื่อมกริยาแปลว่าเขาไม่ต้องการที่จะ to คือที่จะนะคะที่จะ come off as rude come off ก็คือพูดออกมาแล้วทำให้มันกลายเป็น rude แปลว่าอะไรนะหยาบคายคำศัพท์อยู่ตรงนี้เนาะพูดออกมาแล้วทำให้มันกลายเป็นแบบดูไม่ดีดูหยาบอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไปเริ่มต้นที่ my ไปจบที่ school ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า my laptop my แปลว่าของฉัน laptop ก็คือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนั่นเองเออพูดผิดคอมพิวเตอร์พกพาอ่ะเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์พกพาของฉันเนี่ยมันทำไมคะโอ โอก็คือเก่า มีตัวขยายอยู่ด้านหน้า old ด้วยแปลว่ามาก มากๆ หรือจริง ๆ ก็ได้ค่ะ มากหรือจริงก็ได้ มันเก่าแล้วมากๆเลย มันเก่าแล้วจริง ๆ นะ and เจอไปแล้ว และ I need a laptop I ฉัน need แปลว่าจำเป็นต้องนะคะจำเป็นต้องมีหรือต้องการก็ได้ค่ะ ต้องการแบบมากๆๆๆๆๆเลยค่ะ ต้องการแบบจำเป็นต้องมีค่ะขาดไม่ได้นะคะ ถ้าใช้คำว่า need ซึ่งมันมีความจำเป็นมากกว่าคำว่า want need จะต้องการมากกว่า want นะคะ คือขาดไม่ได้เลย I need a laptop ก็คือฉันต้องการคอมพิวเตอร์ หรือโน้ตบุ๊กบ้านเราเรียก หรือคอมพิวเตอร์พกพาเนี่ยค่ะสำหรับ for แปลว่าสำหรับสำหรับ school โรงเรียนนั่นเองสำหรับการเรียนสำหรับไปโรงเรียนประมาณนี้นะคะ ต่อไปเริ่มต้นที่ I ไปจบที่นู่นเลยค่ะ สุดท้ายเลย เราคั่นทีละคอมมาดีกว่าคอมมานี้ก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่ยาวมาก I would ask ask แปลว่าเออ would ก่อนจะฉันเนี่ยก็คงจะ ask เจอไปแล้ว บ่อยด้วย ขอใคร พ่อแม่ของฉัน but แต่ว่าอะไรคะ they don't have job they มาใหม่ละ พวกเขา พวกเขาก็คือทั้งพ่อและแม่นั่นเอง แต่ว่าพวกเขานะคะ don't มาอีกแล้ว don't แปลว่าไม่ have ก็คือมี พวกเขาไม่มี job มาอีกแล้ว job แปลว่างาน พวกเขาไม่มีงาน อีกต่อไปหรืออีกแล้วก็ได้ค่ะ แต่เขาไม่มีงานกันอีกแล้วเนี่ย เขาไม่มีงานกันแล้ว Alvin say Alvin ทำไมนะ say คือพูด Alvin พูดค่ะอ่ะสำหรับย่อหน้านี้เจอคุณลุงแล้วทำการเกริ่นไปแล้วเรียบร้อยว่าต้องการคอมพิวเตอร์ แต่ขอแม่ไม่ได้เพราะว่าอะไร คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินตกงานนะฮะอ่ะไปดูย่อหน้าสุดท้ายสรุปแล้วเนี่ย คุณลุงจะให้ตังค์กับเขาหรือเปล่านะคะป่ะประธานของเราเริ่มที่ I แล้วไปจบที่ say full stop ตรงนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าอ๋อ I ก็คือฉัน understand นะ understand ก็คือเข้าใจเออฉันเข้าใจจ้า thought say say ต้องจำได้แล้วที่แบบว่าพูด thought บอก thought พูดว่าเออฉันเข้าใจนะ ประธานอยู่ที่ thought เริ่มต้นค่ะ ไปจบที่ยาวมากนี่เลยค่ะ thought ก็เลยทำการ take out take out เป็นคำศัพท์จากสัปดาห์ที่แล้วแปลว่าหยิบออกมา thought ก็เลยหยิบออกมาเท่าไหร่800 ดอลลาร์ไปเลยค่ะ หยิบออกมาตั้ง800 ดอลลาร์ หยิบมา from from แปลว่าจากจากที่ไหนคะ his wallet wallet คือกระเป๋าสตางค์ค่ะ กระเป๋าสตางค์วันนี้อาจจะได้ศัพท์กันเยอะแยะเลยนะคะ his คือของเขาพอหยิบเงิน 800 ดอลลาร์มาจากกระเป๋าสตางค์ของเขา and และ give คือให้ it นะที่นี้ก็คือมัน มันก็คือแทนคำว่าเงินนั่นเอง และให้มันกับใครเอ่ย นี่เลย อุ้ย ให้มันกับเอลวินค่ะ เอลวินก็เลยประธานของเราไปจบที่ down ตรงนี้ค่ะ เอลวิน jumps jump คือกระโดด up ก็คือขึ้น and และ down ลงทั้งประโยคนี้เลยแปลว่าเอลวินกระโดดขึ้นและลงโอเค ต่อไปค่ะ ตั้งแต่ประธานคือ he มาจบที่ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า he has never felt he ก็คือเขา never คือไม่เคย felt แปลว่ารู้สึกค่ะ มาจากคำว่า feel นะคะ เขาเนี่ยไม่เคยรู้สึก happy แปลว่ามีความสุข มีตัวขยายอยู่ข้างหน้าคำว่ามีความสุขนะคะ คือคำว่า so ที่แปลว่ามาก เขาไม่เคยมีความสุขมากขนาดนี้ ใน in แปลว่าในค่ะ his entire life life แปลว่าชีวิต มีตัวขยายอยู่ด้านหน้าสองตัวคือคำว่า entire entire แปลว่าทั้งหมด his แปลว่า โอ้คำนี้ต้องจำได้เลยแหละ อ่ะแค่เซตนี้ก่อน his entire life รวมกันจะแปลว่า ชีวิตทั้งหมดของเขาอ่ะเอาไปใส่ทั้งประโยค มันก็เลยจะแปลว่า เขาไม่เคยรู้สึกมีความสุขมากขนาดนี้ ในชีวิตทั้งหมดของเขาหรือในชีวิตเขานั่นเองนะคะ ต่อไปเริ่มต้นที่ his ไปจบลงที่ happy ตรงนี้ค่ะ his ก็คือของเขาอะไรของเขาอยู่ที่นี่ค่ะ mom แม่ของเขา ask มีสองความหมายคือถามกับขอในที่นี้คือถามค่ะ คุณแม่ของเขาถาม Alvin มาอีกแล้ว why คือทำไม he ก็คือเขา so happy ใหม่แล้วค่ะ มีความสุขมากๆ รวมทั้งประโยคเลยแปลว่า แม่ของเขาเนี่ยถามเขาว่าทำไมเขาถึงมีความสุขมาก ต่อไปประโยคของเราประธานคือ Alvin ค่ะ แล้วไปจบที่จุด full stop นะคะ ก็เลยจะได้เป็น Alvin does not ใหม่ละแปลว่าไม่ say คือพูด Alvin รวมกันก็เลยแปล anything ก่อน anything แปลว่าใดๆก็ตามค่ะ รวมกันทั้งหมดค่ะ Alvin ไม่พูดใดๆก็ตามก็คือ Alvin เนี่ยไม่พูดอะไรเลยค่ะ ไม่บอกนั่นเอง ต่อไปประธานของเราคือ he และไปจบที่นู่นเลยค่ะ จบประโยคจบเรื่องด้วย bad ค่ะ แปลว่าอะไร he ก็คือเขา doesn't แปลว่าไม่ want ต้องการ ไม่ต้องการ to มาอีกแล้ว ที่จะไม่ต้องการที่จะ make แปลว่าทำให้ ทำให้ใครคะ his mom แม่ของเขา feel คือรู้สึกเมื่อกี้เจอไปแล้วแต่เมื่อกี้เราเจอในร่าง felt นะคะ feel ก็คือรู้สึก bad แปลว่าแย่ค่ะ รวมกันก็เป็นเขาเนี่ยไม่อยากทำให้แม่รู้สึกแย่ค่ะ สรุปได้มีโอกาสได้นะคะ เพราะว่าคุณลุงให้เงินมาตั้ง800เหรียญเนาะคุณลุงให้นั่นเองนะคะ ให้เงินเขาไปซื้อแล็ปท็อปตามที่เขาต้องการ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ The Rich Uncle นะคะ ง่ายไหมกับการแปลประโยค ถ้าเรารู้ศัพท์เพิ่มเติมหรือเรารู้ศัพท์เยอะหน่อยการแปลก็จะง่ายนะคะ แต่ลำดับการแปลไม่ยากเนาะก็เรียงจากประธานไปกริยา แต่ถ้าคำนามตัวไหนคำนามก็คืออะไรนะคนสัตว์สิ่งของสถานที่ ถ้าตัวไหนที่มันมีตัวขยายอะค่ะ เราก็แปลจากตัวหลักหรือคำนามไปก่อน แล้วค่อยไปหาตัวขยายทีหลังนะคะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับภาษาไทย ภาษาไทยคือ เราภาษาไทยคือเอาเวลาเขียนอะเราจะพูดภาษาไทยเราภาษาไทยก่อนแล้วค่อยตัวขยายทีหลัง แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยตัวขยายมันจะขึ้นต้นก่อน แล้วคำหลักเนี่ยมันจะมาทีหลังเนาะเหมือนคุณหลุดสติไปนิดนึงนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะครูตุ๊กสวยภาษาอังกฤษจะเรียกว่าสวยครูตุ๊กนั่นเองนะคะแต่ภาษาไทยจะเป็นครูตุ๊กขึ้นก่อนแล้วคำว่าสวยที่เป็นตัวขยายน่ะจะตามมาทีหลังนะคะโอเคอ่ะสำหรับวันนี้การฝึกแปลเรื่องแรกของเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะมาตอบคำถามจากเรื่องพร้อมฝึกสร้างประโยคโครงสร้างง่ายๆกันนะคะ แล้วก็ครั้งที่4เนี่ยจะเป็นการฝึกแต่งเรื่องแล้วเดี๋ยวครูจะไปคิดเรื่องมาก่อนว่าครูจะแต่งยังไงบ้าง แล้วเราจะฝึกแปลภาษาไทยนะคะ ให้ค่อยๆเป็นภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะสำหรับวันนี้ก็จบและฝากเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ามีอะไรสามารถส่งข้อความมาถาม หรือว่าอยากฝากข้อความหรือว่าส่งหัวข้อเข้ามาได้นะคะ ที่ว่าอยากให้ครูอธิบาย หรือมีอะไรอยากแนะนำเพิ่มเติมอยากให้ครูทำตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยทักมาบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้bye bye ก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ